เริ่มอีกแล้วครับเริ่มเลยครับ
มาเอาอีกค่ะหมอ สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมค่ะ
ครับสวัสดีบ้าวดำครับ
มื้อนี้มะ ไอเรียกอาหารเด็กเนาะค่ะในโรงเรียน เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายเนาะค่ะ แล้วก็เด็กๆทั้งหมด บ่เรียนบ่ผิดที่กันแล้วก็สิว่าเด็กน้อยกับเด็กใหญ่ เด็กไหนก็ได้หมดเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยมื้อนี้ก็พาพี่น้องมานี่ล่ะเฮ็ดเมนูแซ่บๆมาไอติมเขายังบ่พร้อมเด้อเพราะว่ายังบ่มีผู้ใดตักหากินไอติมก็นะลูกเด้อตั้งน้ำมันก่อนค่ะอ่ะมาเลยนี่ เปิดแก๊สแล้วไปแล้วเนี่ย
ไปแล้วเถอะ
เออ เปิดแล้ว ปะเนี่ยอ่ะมา กระเทียมค่ะ
รอแป๊บรอแป๊บ อืม
เจียวกระเทียมหอมๆตามด้วยไข่มาเลยค่ะ
ใครใครใคร
เราจะไม่ทำกระเทียมมาหอมละ รอบนี้สิเมดปะเนี่ย
เบิดเบิด
เมดปะเมดก็ต้องเมดเนาะเอา จวกไข่ค่ะลงไป ไข่อย่างก็เป็นสีสมงามเลย
ใครไหมใครไหม
ไข่ใหม่หรือไข่เก่าคะ อ่า ไข่เดี๋ยวรอสักครู่นะลูกนะ
เอ้า เข้าด้วยนะ
บอกเพื่อนเข้าแถวรถหน้ามันค่อยเป็นระเบียบค่ะเป็นการฝึกฝนเด็กน้อยไปในโตพร้อมฮะเอากับพาดไปนี่ล่ะ เดี๋ยวใครกันสองแถว
นะครับสองแถวแล้ว
น่ารักจังเลยค่ะเดี๋ยวแม่ผัดนี้แล้วแม่จะตักไอติมให้ด้วยนะ
รอกินไอติมด้วยนะครับ
หากินไอติมก็น่ารัก อยากไอติมบ้า อยากยุครับ
อยากไหมครับ
อ่ะหมดรอบนี้
หมดรอยหมู
ให้เครื่องแน่นเด้อ
เครื่องเนียนๆครับ
เครื่องแน่นๆไปเลย อ่ะทอนไว้เขา อยู่นี้อยู่ใส่บะหมวยอันนั้นน่ะ
ข้างหน้าลงไปเลย
ข้างหน้าลงไปค่ะ เอามาค่ะผักนั้นเท้ามาเลยเอากระจอกออกเนี่ย
เอาตัวท้าแล้ว
มาใกล้ๆก็ได้หมวยมาฉันตักเส้นกันแล้ว เอาวางเลย ฮึบ เขาจะต้องปรุงอันนี้ก่อนเพราะว่าซุปนี่มันจืดเนาะค่ะมาม่าเพิ่นมีรสชาตินัวอยู่ล่ะ
โอ้เครื่องเนียนด้วยเราไทย
เดี๋ยวแม่ผัดตักอันนี้เสร็จแล้วจะตักไอติมไปด้วยเลย
ตักอันนี้เสร็จแล้วก็ให้สาวเสือแปลว่าถึงมาตักพร้อมกันรถกัน อามาเอาถ้วยละมา
เด็กน้อยหลายอยู่เด้อ
เอายามาพอกันเลยว่าแต่
พอพอเพิ่งคุณน่ะ
ยำมาม่า
พอ
ก่อนนะลูกนะรอแป๊บนะ
อามาปรุงเลยค่ะ
ปรุงเลยอุปกรณ์ปรุงมา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้กูน้ำหน่อยเดี๋ยวผัดเนื้อละ
เอาอะไรก่อนก็เอาไปนัว
เป็นนัวก่อน
ผงชูรสน้ำตาล อ่ะ
ใส่ลงไป
ของแซ่บไปหน่อยนึง ผงปรุงรสค่ะ
อ่า
น้ำตาลค่ะ ย่างค่ะ
ซอสหอย
ซอสหอย ประมาณซีอิ๊ว
ใส่ลงไปอีกครับใส่ลงไปอีก
ซีอิ๊วขาวค่ะ
พอก่อนครับ
พอค่ะ
ซอสหอยพอแล้วครับพอแล้วครับ
<laughs>
อ้าว
หัวเยอะเพิ่งเอาน้ำออกเด้อ
โคนครับโคน โอ้แถวสามเลยป่ะนี่เหรอ สามแถวเลย
แถวสามแล้วลูก เก่งจังเลยเก่งจังเลย เดี๋ยวน้ำมันไม่ต้องติดสวยแม่เอาเอานี่อันนี้
แซ่บแล้วครับแซ่บแล้วหมอนี่
อันนี้เซฟเซฟ มา
มาลงเลยมาม่าลงเลย โอ้โห
<laughs> กล่องเสียก่อน <laughs> เอามายืมก้อนนั่นนะมวย โอ้ตาย ยังได้สิคนได้เด้อบัดนี้เด้อ อืม
อืมพอดี
พอดีแล้วเสียบเป็นหยัง
คนซอยกันไม่ก็ซอยกัน นี่บ้าง
โอ้เครื่องแน่นดีเครื่องแน่นดี
เส้นจะบ่ขาดเด้อพี่น้องตอนเขาลวกเขาจะลวกเละ
อ่าเดี๋ยวคนจะเบิดกันครับ
เดี๋ยวนั่นละ หวยพวกนั้น
ตักเลยครับตักเลย
อันด้วย
โอ้ยเจ้าว่าเอาของว่ามาถือหวยมาจะเผา
อันด้วยไงกระตักพอดีอิ่มจ้ะ เพราะว่ามีคน ตักซองเด้อค่ะ
หม้อสองอีกครับ
จะเซ่แต่เซ่มึงเด้อพี่น้องกูนะ
เรื่องหวยวันเจ้าของถือหวยมาดิ มารยาทละมันก็ได้เราก็
เออ
โอ้
ผู้เฒ่าก้อน
ค่อยลาค่อยลา
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่เรียนพาลูก
เอาเด็กๆต่อแถวมาเลยครับ
ค่ะค่ะขอบพระคุณแทนเจ้าภาพเพิ่นนำเนาะค่ะมื้อนี้ก็มาเลี้ยงเด็กให้พี่น้องยังเหลือไอติมอีกอยู่เด้เนี่ยเราเสริมสิไปเอาไอติมมาตักก็มันให้แม่กับแม่ก้อเพิ่นก็มาซอยน้ำเนาะค่ะ
จ้า
ซอยร่วมอนุโมทนาบุญเป็นน้ำกัน
เอา
จ้า
มาเอา
มาเดี๋ยวเฮ้ยไทยนี่ถ่ายเดี๋ยวจะไปเอาอันนี้ก็ไอติม
ไอติมไอติมเอาไอติมมาแจกเลย
เอาเด็กๆต่อมาเลยครับต่อมาเลย
ต่อมาเลยค่ะ คุยกันเด้อเฮา ย่านเด็กน้อยอันบ่คุยย่านบ่ได้กินเสียใจตายเอา ตักบ่นั่นเอา
เฝ้าได้เนาะ ไงนี่บ่ได้บ่ให้รัดคิ้วละเด็กน้อยเขาทาโดนละ
เอาเอา
ขอบคุณน้ำหลกขอบคุณน้ำหลก
ฮ่า
เฝ้าผู้นี้เฝ้าอยู่บ่เนี่ย
เอายาย อ้าวมาลูกมามามาเข้าแถวมาเลย
เข้าแถวมาเข้าแถวมาครับ
เอาลูกเอาคนละเล็กคนละน้อยเดี๋ยวมันจะไม่พอกันนะลูกนะ เดี๋ยวรอกินไอศกรีมอีกนะ
รอไอศครีมก่อนนะครับ
อ่า
มีไอศครีมด้วย
ไอศกรีมรอแป๊บรอแป๊บไอศกรีมรอแป๊บ
ซ่อมหมดยังครับ
รอไอศกรีมอีกนะลูกนะ มาลูกมามาเร็ว
สลับกันมาสลับกันมาครับนั่นแหละครับ
เอาลูกมา
มายืนไว้มายืนไว้มา
เอาลูกเอา
สลับกันนะครับแป๊บหนึ่งครับ มาเอาถ้วยมาเลยครับยื่นถ้วยมาเลย
มาเลย
ไอศครีมมาแล้วครับรอไอศครีมด้วยนะครับ
อ้าวกินมาม่าแล้วก็ไปกินไอศกรีมเลย
ว้าบาดเนี่ยแม่
ค่ะ จ้า ไม่ได้นะทอน
มาต่อแถวกินได้แล้วไปเอาไอศครีมด้วยนะครับ
เอาอันนี้แล้วก็ไปต่อเอาไอติม
ต่อไอติมแล้วลูกนะต่อไอติมแล้วล่ะ สอมตกนะไป
ต้นเนี้ย
เด็กน้อยเลิกเรียนพอดีค่ะ สาวเสริมแจกไอศครีมค่ะ
ฝาสอมสามถุงคุณน่ะ เอาลูกเอา เอานี่ได้ปะได้ยืดดอกนะ เอาลูก นี่กินยังสิ มาพี่น้องพุ่นนะค่ะก็มาซอยกันเด็กน้อยก็ได้อยู่ได้กินหมดอยู่ดอกเนาะค่ะเดี๋ยวสิแจกไอติมได้ป่ะเนี่ยพี่น้อง
ต่อแถวเลยครับ
มาม่าก็แจกไปน้ำบัดนี้ไอศครีมก็แจกแล้วป่ะเนี่ยค่ะมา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  ต่อแถวได้ละอันนี้แตกแถวป่ะเนี่ยเอาแทรกเข้ามาหน่อยนึง เออแทรกเขาที่สองอันนั้นแทรกเขาที่สามลาไป
กัปตันไปเขาคิ้วไปลูก
ค่อยๆเป็นค่อยๆเป็นอันนั้นนะ
สันยืนอยู่น้ำยานี่โอ้ยล้อกับยาสั่น
มามาพุ่นน่ะ
ร้าน
บอ
เอามาว่าสิขอไปหาอีหมอนอยู่นะ
เออใส่ตัวไปก้นรถน้ำหมวย
นี่ไปเพิ่งนี่อยู่เยอะอยู่นะ
ตัวอยู่ก้นนะลูกนะบวงเอาบวงมาไว้นี่ หาลูกยิบเอานะเออเอานั่นน้ำเอานี่นี่นี่ ลูกเอา ให้มันได้กินหมดนะ
โอ้แถวยาวเลยแถวยาวเลย
นะนะ อ้าวจ้า ครับเอาซ่อนอยู่บนนั้น
เออ
ครับ
ได้ละกัปตันนะกัปตันมาพี่แม่
เอาได้มันแถวมันจะพอได้ได้
หลายแล้วนะทางนั้นได้
<laughs> ตัวอยู่
เอาพวงอยู่ทางไหนบ่น่ะเสือ
อร่อยไหมครับ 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 โอ้
เอาใหญ่เอานี่กัน เอา
เดี๋ยว
เป็นหยัง ใส่ถั่วก้อนโลด ใส่กระจอก เอาโคนเลยลูก
เอาละลูกเอาละเอามาใส่ถั่วเลยมาใส่ถั่วใส่ไหม
นะ ไปเอาก่อน
ขนมปังยาเฮ็ดตั้งหลาย เอาขนาด ซ้อนหยิบซ้อนเลยหยิบช้อนเลย
ขนมปังมันตักเนี่ยเอาไอ้เอาใส่กระจอกเอาดิเอาขนมปังให้นิดหน่อยเอาลูก ลูกเอาขนมปังไปควมใส่เอาได้ แม่พ่อแม่นอันแม่พ่อแม่นนักขายสกิมมันเนี่ยแม่เฮ็ดว่าเป็นยามันหลุดปุ๊บออกของก้น เอาสกิมแกะเออเอาขนมปังแกะไปเลยพวกละสองแผ่นในเฮิงกระจอกในเฮิงอันนี้เลยเอาลูก
เออเออแจกขนมปังกัน
เอาลูกไปเอาขนมปังไปเลยนะ
เอาขนมปังไปเข้มจิ้มกินรสละ
มาเด้อค่ะมาเด้อ อ่ะลูก ก้อนหยิบเอาได้ละ ไอศกรีมเจ้าดังนี่หมู่บ้านเลยเด้อเนี่ยพี่น้อง
เอาแก้ไว้ให้ ยังตั้งหลายบ่ต้องย่านเบิดเด้อ
นี่เป็นหน่อย มันหน่อย โอ้ย เตี้ยจังมาอันเจ้าของเรานี่ จ้ามันตัดผมผม เอาลูกไม่ต้องหยิบอันนี้ เอารอดไม่ต้องกินทั่ว
ทั่วอยู่ในหันแล้วละละใส่ทั่วให้หมดแล้ว
เหลือเยอะอยู่ครับเหลือเยอะอยู่
อ่ากินกับขนมปังเอานะ
ทั่วอยู่ข้างล่างนะ ทั่วอยู่ข้างล่าง
เอาลูกเอา
เอาละเพียง
เออละเพียงกันละเพียง ผู้ลังคนเพิ่นก็บ่ได้มากบ่ได้แจก
เออ
อันเพิ่นบ่เอา เออเพิ่นเอาไอ้เพิ่นขอเอาหอยเอานี่ให้เพิ่นลูก ผู้ลังคนเพิ่นก็บ่เอา
ไม่ใจไม่ได้บอกไปเอาทิศอันตอนสองสั้น
เอา
หาก่อน หาคนก่อน
มามาเดี๋ยวตั้งหมอ
เอานี่มาให้เราเขาเลยจ่อยเลย ไปใส่
หมอ
เอาบ่แบบบ่เพื่อแบบ
มาพี่น้องโอ้เด็กต่อแถวกันพูนครับยาวเลย
ดีกันดีดักก็ได้
ได้ช้อนแล้วบ่อยเจ๊จ้ะ
โอ้อยู่โฮมกับมีเฮาเงินเฮาบ่ ยายเอาจักอันนะ เอาเอา
ผักบุ้งผักบุ้งนะ เออเดี๋ยวมาเดี๋ยวก็
โฮมกับหลายหลายบ่ไปแจกอยู่โฮมมาแจกอยู่แดดพี่น้อง
ยิ้มสิย่อยลงก็จะยิ้มเด้อ
เกิดบ้าง อ่ะลูก ลูกเอาใส่กระจอกแล้วลูกไปกินใส่ขนมปังนะ
เอาใส่กระจอกแล้วขนมปังใส่ไปเลยนะ
ขนมปังขอกับพี่เขาเลยค่ะเนี่ย
ไม่เป็นเลยขนมปัง มาหมดแล้วจ้าน้ำมาหมดแล้วจ้า
เอา เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
บัตรคิวกัน
โอ้ยข้าวเดียวกับข้าวนี้ ไปบัด
อืมขายดีค่ะไอศกรีม <laughs>
ถอยมาโฮมก็ได้ตัวโส
หาลูก พยายามตัดตอนยังไง ไอศกรีมเน้นแน่นเด้อค่ะ เพราะไม่ว่าใส่บาลังเด้อนี่
สมคนกล้ามใหญ่
อืม
ตัดบ่ได้อื้อ
แน่นเด้อ
ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว
แล้วก็ให้หลายเด้ มันจะได้ตักขวดเดียวแล้วเนาะไม่ต้องเฮ็ดก๊อกก๊อกก๊อก
มา
นะลูก
ตาม
<laughs>
ใกล้แล้วไป
ขนมปังของพี่เด้อล่ะ
เอาลองฟังอยู่ทางนี้เออ อย่าทางนี้ก็ได้หมดบังบัง
เหลือหลายอยู่แต่ว่า มันตักยากข้างลุ่มน่ะมันแข็ง อืม
ลาให้แม่กินน้ำ
หรือ
อย่าเว้ย
ทางนั้นเด้เพิ่นเข้าแถวจังได๋ซั่นน่ะ
เอาแถวมานี่เร็วมันบ่ฮอดจักเที่ย
จัดแถวไม่ดูบามจัดแถวไม่ดู
จัดแถวไหมล่ะจัดแถวไหมมันสิบ่ฮอดจักเที่ยนะมันบ่ได้กินจักเที่ยตากแดดจัก ตากแดด
เอาตากันเลยใกล้แล้วครับพี่น้อง
พออยู่ดอกหาว
ขออยู่ดอกเด้อใกล้สิหมดแล้วเด้อเดี๋ยวสิ
เอาลูก
เดี๋ยวสิหาคนนึงน่ะติ เหลืออยู่หน่อยนึง เอานมปังบ่ เอาละ
เออตัวเดียวตัวเนาะ นี่เด็กน้อยกันนี่
เอาละเอา แจกน้องน้ำหันแจกอ้ายน้ำเปล่าบ่เออเอาเหลือสิ
เอาค่ะหมดครบลงเหรียญมึงดูพี่น้องก็ถือว่าเพียงพอเนาะค่ะเพราะว่าจะเป็นอาหารหรือว่าไอติมนะค่ะและในกราบขอบพระคุณหลายๆนะค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
เอฟ ซี ที่ว่าเพิ่นใจดีเลยที่ว่าพี่เพิ่นกับว่าประสงค์ที่จะออกน้ำเนาะค่ะจังได้กราบขอบพระคุณเห็นชาวบ้านและกับเด็กๆโรงเรียนของสาวเฉิมน้ำเนาะค่ะ แล้วก็ ให้พี่น้อง เอฟ ซี นะคะร่วมอนุโมทนาสาธุน้ำกันนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
สาวเฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ